กลับมาแล้วสินะ บ้านเมืองที่รักของข้า ในที่สุดก็ได้กลับมาสักทีนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ZEK KER แล้ววันนี้กลับกันมาอยู่กันในเกม Manor Lords กันอีกแล้ว ทุกคน ตอนนี้มาอยู่กันในภูมิภาคของผมเองนะครับ ที่สร้างขึ้นใหม่ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้โดนทำลายบ้านเมืองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็มาสร้างใหม่กันเลย มาถึงก็จะเจอชาวบ้านนะครับ อยู่ประมาณ หกคน แปด คนได้นะครับ เอาล่ะ ไปหางานทำก็ได้แล้ว มาถึงนะครับ New Message มาเลย เหมือนเดิม ไหนดูสถานที่หน่อยนะครับโหเบอร์รี่ไปไกลอยู่นะทุกคน เบอร์รี่ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเริ่มต้นมานะครับ ผมทำการสร้างทางไปเก็บเบอร์รี่เลยละกัน มาตรงนี้เลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสร้างเต็นท์เก็บเบอร์รี่ไว้แถวบริเวณนี้ ตรงนี้เลยนะครับทุกคน จัดไปเลยเต็นท์เบอร์รี่หนึ่ง เอาละ ตอนนี้ผู้คนของเราก็เริ่มจะออกไปทำงานกันแล้วนะครับ ไปกันอย่างพร้อมเพรียงกันเลยทุกคน เอาละ ต่อมาที่เราต้องการที่จะสร้างนะครับ แน่นอนว่าทรัพยากรที่สำคัญในเมืองของเราเนี่ยก็คือไม้นั่นเอง เดี๋ยวก่อนจะสร้างไม้นะครับ ขออนุญาตทำการสร้างเต็นท์ล่าสัตว์ก่อน ไว้ตรงนี้เลยทุกคน ตอนนี้เรามีไม้เจ็ดอันนะ แล้วก็มีหินยี่สิบก้อน โอเค จัดไปเลยหนึ่งเต็นท์ครับผม ใกล้ๆเลย อ้าว <laughs> เกิดอะไรขึ้น ทำไมมันย้ายมาฝั่งนี้ ทำการยกเลิกก่อน เฮ้ย อยู่ๆมันก็ย้ายมาฝั่งนี้ ปุ๊บ เดี๋ยวลากมาใหม่นะครับ อาจจะไปทับดินแดนของมัน จัดไปเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะสร้างที่ตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าให้ดีเนี่ยผมว่าบริเวณด้านนี้ก็โอเคอยู่นะฮะ เดี๋ยวลากเส้นถนนมาเลยแล้วกัน ตัดผ่านป่ามาเลยนะครับ ปึ๊บ อ้าว <laughs> สัตว์ย้ายถิ่นฐานอยู่ โอเค ทำการเริ่มสร้าง นี่ โซนตัดไม้นะครับ อย่างแรกเลย Logging Camp ต่อมานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย Wood Cutters ไว้ตรงนี้ โอเค แล้วก็สถานที่ปลูกไม้คืนป่านะครับ Forest Hunt แล้วก็ Saw Pit ปุ๊บครบๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการทำไม้ บริเวณนี้ทั้งแถบเลยนะทุกคน ไหนไปดูหน่อยว่าสถานที่เก็บเบอร์รี่ของเราเสร็จหรือยังนะครับ ตอนนี้กำลังทำกันอย่างขมักเขม้นเลย มีผิวปากด้วยนะครับ เดี๋ยวให้พวกเขาเนี่ยเร่งทำงานให้เสร็จกันก่อน ลุยๆเลยโอเคเรียบร้อยตอนนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้หนึ่งครอบครัวเนี่ยมาทำงานตรงนี้กันก่อนเลยนะครับทุกคน เราจะได้มีเบอร์รี่กินกันตลอดทั้งปีเลยนะครับ ต่อมาก็ <laughs> ทำไมสัตว์มาอยู่แถวนี้เต็มเลย ต้องมีอะไรผิดพลาดเกิดขึ้น ต่อมาเดี๋ยวผมสร้าง ฮันแคมป์ไว้แถวๆนี้แล้วกันนะครับ ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวผู้คนน่าจะเดินทางไปสร้างบริเวณที่ตัดไม้แถวๆนี้ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเราไปสร้างกันเลยดีกว่าโอเค ตอนนี้บริเวณที่ตัดไม้ของเราก็เสร็จแล้วนะครับ ทำการสองคนเริ่มตัดไม้กันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปที่ Advanced นะครับ แล้วก็เลือกโซนที่เราจะตัดไม้นั่นเอง เอาเป็นบริเวณนี้แล้วกันนะครับ โซนนี้เลย ปึ๊บ จัดไปครับผม แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเลือกนะครับ บริเวณที่เราจะทำการปลูกต้นไม้ก็คือบริเวณเดียวกันนั่นเองนะครับปึ๊บ จัดไปเลย อันนี้ก็เหลือ นี่ Wood Cutters นะครับ ใส่คนเข้าไป ไปที่ Advanced นะครับ แล้วก็จะเลือกตัดต้นไม้แถวบริเวณเดียวกันเลยนะทุกคน จะได้ปลูกแล้วก็ตัดในบริเวณเดียวกันเลย ตอนนี้ผู้คนต้องการตลาดนะครับ เพื่อจับจ่ายใช้สอย ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเริ่มสร้างตลาดนะครับ เดี๋ยวดูโดยรอบก่อน ผมว่าสร้างตลาดตรงไหนดี เดี๋ยวเราจะทำทางเชื่อมจากตรงนี้ไปก่อนนะครับ ปึ๊บ อ่า มาตรงนี้เลย ชึบ โอเค เดี๋ยวผมไว้ทำตลาดแถวตรงนี้แล้วกัน บริเวณนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า ตรงนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค ตรงนี้นะครับ สวยงาม ทำการไปที่ Marketplace นะครับ เลือกบริเวณก่อน จึ๊บ ตรงนี้ อ่า ยืดมานี้นะครับ พื้นที่ตั้งของเรา เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ จัดไปเลย ตอนนี้เราก็มีพื้นที่ตลาดในการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ส่งเสบียงไปยังหลังคาเรือนต่างๆนั่นเอง โอเค อาหารก็มีแล้ว ไฟวูดก็มีแล้ว ไม้ก็มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มที่จะสร้างบ้านของเรากันนะครับ บ้านให้ประชาชนอยู่ เอาละครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะครับ แล้วก็มีแจ้งเตือนขึ้นมาว่าคุณยังไม่มีสถานที่ในการเก็บเสบียงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราทำการสร้างขึ้นมาเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเอาเป็น เอ่อ บริเวณนี้แล้วกันนะครับ เก็บเสบียง ชึบ เกเนเร่ไว้ตรงนี้เลย อันเมื่อกี้เราสร้างอะไรวะ Storehouse นะครับ แล้วก็ เกเนเร่ผมจะเอาไว้ตรงนี้ <laughs> เกเนรี่ เอาไว้ตรงนี้เลย ปึ๊บ อ่า จัดไปนะครับ ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวเสบียงเราจะหายกันนะ ให้ตายสิ ด่วนๆเลยครับผม ทำการเร่งสปีดนะครับ ปึ๊บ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 
A veritable masterpiece of carpentry. Solid as a rock, and twice as heavy.
โอเค ตอนนี้ granary ของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทำการใส่คนเข้าไปเลย จะได้มีคนเก็บพืชผลตรงนี้นะครับ เนื่องจากมันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วนะครับ อยู่ไหนวะ โอ้ อยู่ทางนี้เนี่ย ไหนดูหน่อยสิ ปุ๊บ นี่นะครับ มันเต็ม storage แล้วนะฮะ โอเค เหลือ storehouse นะครับ ตอนนี้เรามีคนอยู่กี่คนเนี่ย เหลืออีกหนึ่งครอบครัวนะครับที่ยังไม่มีงานทำ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างหมู่บ้านกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวหามุมก่อน หามุมก่อน เอาเป็นเริ่มสร้างมุมนี้แล้วกันนะครับ ไปกันที่ budget plots นี่ เอาเริ่มสร้างกี่บ้านก่อน ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โห ไม่พอแฮะ ชึบ ต้องการไม้สิบ ต้องรอก่อนนะครับ ตอนนี้ไม้ยังไม่พอ ทำการเร่งสปีดเลยแล้วกัน Storehouse เสร็จเรียบร้อย ส่งคนไปทำงานนะครับ จะได้จัดเก็บ supply ของเราให้เรียบร้อย นี่ โอเคเลย นี่นะครับ เขาก็จะเอามาจัดเก็บใน granary แบบนี้เลยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ไม้เราได้เจ็ดอันละ เดี๋ยวรอก่อนละกันนะครับ มาที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวภารกิจของเราก็จะเป็นการสร้างบ้านห้าหลังนะครับ เพื่อปลดล็อกเป็นส่วนของ small village นะครับ เพื่อสามารถสร้าง manor ของเราได้นะครับ เราจะได้เก็บภาษีประชาชนได้นะครับทุกคน แล้วก็ส่วนต่อไปที่เราต้องการสร้างก็คือเป็นในส่วนของ wooden crutch นะครับ เรายังขาด plank อยู่ เดี๋ยวทำการ craft ละกันนะครับ ในภายหลัง เหมือนมันจะมีคนส่งจดหมายมาหาเรานะครับ เขียนกลับไปเลยแล้วกัน <laughs> หน้าตาน่ากลัวอย่างไรวะ ไม่ ไม่เขียนดีกว่านะครับ ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ตอนนี้น่าจะเก็บ supply มาครบแล้ว ปุ๊บ เดี๋ยวให้คนอยู่ใน granary นะครับ เพื่อจะได้เก็บพวกเบอร์รี่อยู่ตลอดเวลา โอเค เดี๋ยวผมจะส่งคนหนึ่งนะครับ มาทำ planks ให้กับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะได้สร้าง crutch นะ โอเค ตอนนี้ timber ผม โอ้โห เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน รอ timber ก่อน โอ้ ได้สิบแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราเริ่มสร้างบ้านกันเลยดีกว่า ปุ๊บ ห้าหลัง มาตรงนี้เลยนะครับ ชึบ ประมาณนี้ เดี๋ยวลากขึ้นข้างบนหน่อย โอเค ประมาณนี้นะครับ ทำการ เอ๊ะมัน <laughs> ทรงบ้านมันอยู่แปลกๆหรือเปล่า อืม ยังไงดี ทรงบ้านมันอยู่แปลกๆ ชึบ แบบนี้ได้ไหม โห ห้าหลัง แบบนี้นะครับ จัดไปเลยแล้วกัน ขึ้นมาหน่อย ขึ้นมาหน่อย ทำการสร้างไปเลย อ่า ตอนนี้เราก็จะมีหมู่บ้านให้กับชาวบ้านอยู่แล้วนะครับทุกคน ลงไปดูสารทุกข์สุขดิบของชาวบ้านเราหน่อย ในโซนนี้นะครับ เราก็สร้างบ้านห้าหลัง โอเค ตรงนี้เป็นสถานที่เก็บของ โอเค เช็ค โซนนี้ก็จะเป็นโซนขุดหินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวหวังว่าในอนาคตประชาชนของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้น แต่ว่าต้องใช้เวลาสักพักเลย เดี๋ยวเดินมาดูนี้ก่อน นี่ ตรงนี้ก็จะมีคนออกไปตัดไม้นะครับ เพื่อเอาท่อนซุงนะครับ มาทำเป็น wooden เอ่อ อะไรสักอย่าง ผิวปาก ชิวเกิน นี่มีคนกำลังแบกท่อนซุงด้วย ก็จะเอามาแบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนโซนตรงนี้เนี่ย เขาจะออกไปตัดไม้เองนะ ไม่ได้พึ่ง supply จากทางด้านของ Logging Camp นะครับ คนละส่วนกันเลยตรงนี้ เอาขยันทำงานเข้าทุกคน แหม น่ารักจริงๆวัวตัวนี้
Nice stay with his.
เข้าไปพักในกระท่อมก่อนนะครับ โอเค ขึ้นมาด้านบน เดี๋ยวส่วนต่อไปที่เราต้องการ ผมว่า
Bring this here.
เจ้าตัวเวลเนี่ย หรือว่าที่ตักน้ำนะครับ เป็นสิ่งที่เราต้องการแน่นอนอยู่แล้ว จากการตั้งไปเลยนะครับ ชาวบ้านเราต้องการน้ำดื่มน้ำใช้ เรียบร้อย อันนี้เป็นอะไรเนี่ย Firewood Card Development สร้าง Fortune Supplies เหรอ มันคืออะไร อันนี้ก็ด้วย Fortune Supply ไหนวะ เอาเป็นว่าช่างมันละกัน ตอนนี้เราส่งคนมาทำ planks กันเลยนะครับ No X Unsigned Family Guides Ox ไม่มีคนนำทาง Ox อย่างนั้นเหรอ แล้วมันไปไหนกันหมด เอ๊ะ ผมให้ <laughs> ไม่มีคน ไม่มีคนนำทาง เดี๋ยวก่อนนะ อืม เอาวันนี้ออกมาก่อนแล้วกันนะครับ ไป ไปนำทางน้องออกซ์ของเราหน่อย หาทางไปไม่เจอนะครับ <laughs> มาแล้ว นี่มานำทางแล้ว ไปเลยนะครับ โดนขโมย supply อ้าว ไอ้พวกนี้นี่ หาเรื่องซะแล้ว เดี๋ยวเรามาที่ army ของเรานะครับ เราสามารถจ้าง เอ่อ นี่เราสามารถจ้าง อุ้ย Battle Brothers อันนี้เราจ้างกี่คนวะ กี่คนเนี่ย เอ อันนี้ห้าสิบบาท เฮ้ย เก้าสิบบาท แม่ง ไอ้พวกนี้ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนนะครับ เจอแน่ เดี๋ยวเจอกันแน่ ขโมยของเหรอ นิสัยไม่ดีนะครับ ไหนดูซิว่าอะไรที่เราต้องการที่จะสร้างอีก ตอนนี้เรามีแพลงเท่านี้ โอเค แล้วก็ Trading Post นะครับ แน่นอนเราต้องมีอยู่แล้ว แล้วก็อะไรอีก อันนี้โอเค พวกนี้ผมยังไม่สร้างแล้วกัน เดี๋ยวเราจะทำการสร้างที่เอ่อขุดเหล็กไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นบริเวณตรงนี้เลย ทำการลากถนนมา โอเค แล้วก็ผมจะลากการกระจัดมานี้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเดินไกล เรียบร้อย นี่มันเคลนี่หว่า เฮ้ย มองผิด iron มันอยู่ตรงนี้ iron deposit เดี๋ยวผมจะทำการลบอันนี้ออก ชึบ อ่า มาเลย แล้วก็ลากมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยสร้างแล้วกัน <laughs> อะไรวะ ตอนนี้ยังไม่มีคนมาสร้างบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวรอเวลาหน่อยแล้วกัน ตอนนี้ผมสามารถปลูก herb ได้นะครับ เอิมจะปลูกดีไหม ไหนดูซิ Storehouse ของเราขาดไม้ Timber ห้า อันนะครับ เดี๋ยวผมปลูกไว้แล้วกัน จะได้เป็นส่วนช่วยนะครับ บาง บางทีเนี่ยเราอาจจะมีชาวบ้านไม่สบายนะครับ สามารถใช้นี่เป็นยารักษาได้ ขณะที่เรากำลังรอๆนะครับ ชาวบ้านสร้างบ้าน เดี๋ยวจะส่งคนนะครับมาล่าสัตว์สักหนึ่งหน่วยแล้วกัน เอ้ย ถ้าหนึ่งหน่วยมันก็ไม่มีคนทำงานแล้วดิ โอ้โห ทำไมลำบากจัง เดี๋ยวผมจะทำการเอาคนจาก Logging Camp นะครับ มาทำงานกันตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้สามารถอัปเกรด Granary ได้แล้ว ยังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างอันนี้ขึ้นมาก่อน Wooden Crunch ยังไม่พอนะครับ Wooden Plank ของเราตอนนี้ยังไม่พอ <laughs> Wooden Plank รู้เลยว่าเล่นเกมอะไรมา Minecraft เฮ้ย ตอนนี้คนหิวเหรอ
Rain, snow.
ตลกแล้ว ตอนนี้อาหารเรามีเยอะมาก หิวได้ยังไงกัน มั่ว ตอนนี้ผมก็
Fresh start the
รอให้มันสร้าง planks ขึ้นมาให้ผมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้าง crunch ขึ้นมากัน ตอนนี้ก็มีคนล่าสัตว์อยู่
Carry this.
นั่งจ้องก่อนนะครับ รอให้คนมาทำ planks ไอ้คนทำงานตรงนี้มันไปไหนวะเนี่ย เอานี่ไง มาทำงานแล้วนะครับ <laughs> โอเค คือเราใช้งานวัวตัวเดียวเลยเหรอ ใช้งานโคตรหนัก นี่ ถ้าให้ดีน่าจะเพิ่มวัวซะหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้สามารถรองรับได้ตัวเดียวเอง เอาล่ะ ผมอัปเกรดให้หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำการย้ายมาตรงนี้ ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยอัปเกรดให้น้องวัว โอเค ตอนนี้ได้บ้านหลังแรกแล้ว สวยงาม หลังที่สองตามมา โห สร้างเสร็จก็มีคนเข้ามาอยู่เลยนะครับ ยอดเยี่ยม จะได้ช่วยกันทำงานดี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  ทรัพยากรถูกขโมยแล้วเลยเนี่ย ไอ้พวกนี้นี่ โอเค ตอนนี้สามารถเป็น small village ได้แล้วนะครับ สามารถอัพ status ได้ นี่ ใช้ได้นี่นะ มีจดหมายมานะครับ Strong Military Promote ที่มีชื่อเสียง เพื่อเอาชีวิตรอด ว่าแต่บ้านเราอยู่ไหน นี่ กลับมายังบ้านเรานะครับ รีเกมมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้สีเกมดูแปลกๆ โอเค เริ่มต้นมานะครับ เราจะทำอะไรกันต่อดีอืม เดี๋ยวส่งคนไป ยังไงดีฮะ ยังไง เดี๋ยวเราผมเริ่มต้นทำครัชก่อนแล้วกันนะครับ ไหน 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 มาที่ตรงนี้ แล้วก็ไม้ไม่พอให้ตายเถอะ ส่งคนไปตัดไม้ก่อน ไม่มีคนนำทางอย่างนั้นเหรอ เอ้า คนไม่พอ เฮ้ย ลืมไปเลยทุกคน ว่าแต่ ไอเต็นท์ตอนเริ่มต้นเราไปไหนวะ <laughs> เอ้า รีเกมทีเดียวหายไปเลยนะครับ What งงอยู่ๆก็หาย ทำการให้คนมาสร้างตัวนี้ก่อนนะครับ Hitching Post
Need to lift this beam to the roof.
Hitching Post โอเคเรียบร้อย ทำการอัปเกรดด้วยเลย เดี๋ยวเราจะเพิ่มน้องวัวเข้ามานะครับ มาที่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะอัพเป็น Trade Logistics แล้วนะครับ เหมือนว่าสามารถนำเข้าได้ถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อัพไปเลยแล้วกัน โอเค ตอนนี้ทำการอัปเกรดมาเรียบร้อยนะครับ ซื้อน้องออกซี่เพิ่มขึ้นไป ดามอีกตัวหนึ่ง ต่อมาเดี๋ยวเราจะต้องวางแผนขยายหมู่บ้านละ เดี๋ยวสร้างครันช์ขึ้นมาก่อนแล้วกัน โห รู้สึกเกะกะมาก เดี๋ยวเราจะสร้างครันช์ไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค จากนั้นก็มาสร้างบ้านตรงนี้
I tell him maybe screaming all the time wouldn't hurt.
ปุ๊บ ประมาณสักสามบ้าน ห้าบ้านไปเลยนะครับ จัดไป รอก่อนละกัน ไหนดูหน่อย บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้เป็นโซน Marketplace เขาขายอะไรกัน โอ้ ขายหนังนะครับ แล้วก็มีเบอร์รี่ มีขนมปังด้วย ร้านนี้ยังไม่มีอะไรขาย โอเคเลยนะ ถือว่าชีวิตความเป็นอยู่ค่อนข้างดี ด้วยตอนนี้นะครับ สถานะหมู่บ้านเราเป็น small village แล้ว ตอนนี้ผมก็จะสร้างเป็น manor ขึ้นมานะครับ ซึ่งเราต้องการทรัพยากรประมาณนี้เลย แต่ตอนนี้ยังขาดหินอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างที่ขุดหินไว้ตรงนี้ ชึบ อ่า เดี๋ยวขุดหินก่อนแล้วกัน รอก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว manor ผมว่าจะสร้างไว้แถวบริเวณนี้แล้วกันนะทุกคน อ่า เป็น manor ของเราแถวๆบริเวณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นบ้านยาวลงมา Stone Camp เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ผมจะทำการยัดคนเข้าไปในนี้นะครับ แต่เราต้องการคนเพิ่มไหม เดี๋ยวเอาไงดี ยัดไปก่อนแล้วกันนะครับ ให้ขุดหินมาได้สักห้าก้อนก่อนแล้วกัน เฮ้ย ใจเย็นดิ คนยังไม่พอใช้เลยเนี่ย นี่ขุดมาโคตรไวเรียบร้อยนะครับ เอาคนออกมาสร้าง manor ต่อ คนบอกแค่บ้านตรงนี้ก็ยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวสร้างให้เสร็จก่อนแล้วกัน เออ ไอ้นี่นี่
Do hope we have enough wood to finish this building. It'd be most embarrassing to run out halfway through. We'll need to lift this beam to the roof. Hey, where are the pegs? Oh, there they are. This is heavier than it looks.
เรียบร้อย ตอนนี้นะครับในส่วนของโบสถ์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ทำโคตรเร็วนะครับ เอาล่ะ ไหนดูส่วนต่อไปนะครับ บ้านห้าหลังตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย หวังว่าเร็วๆนี้คงจะมีคนเข้ามาพักกันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมไปเริ่มสร้าง manor ของผมเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป บริเวณตรงนี้นั่นเอง ตอนนี้ก็เป็นช่วงฤดูหิมะนะครับผมจะสร้างไว้แถวบริเวณนี้ ชึบ มาที่ Manor อะไรไม่พอวะเนี่ย หินไม่พอเหรอ เอ้า
One hour later.
มาที่อันนี้ ไปที่ Manors นะครับทุกคน ไว้ส่วน ส่วนนี้ละกัน ชึบ เอาหันหน้าออกทางไหนดี หันหน้าออกทางนี้นะครับ ปึ๊บ จัดไปเลย จากนั้นสร้างสำนักงานภาษีขึ้นมา ไว้เก็บภาษี <laughs> ไว้เก็บภาษีนะครับ ปึ๊บ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ คอมมิตไปเลย จากนั้นก็สร้างทางเข้า Manors ของเรานะครับ ทางแยกตรงนี้ นิดนึง นิดนึง ให้ดูดีนิดนึง ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวที่เหลือก็ร้อยคนมาสร้างนะครับ อันนี้ใช้เวลาสักพักเลยในการสร้าง Manor เอาล่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มาดูกัน อี พี หน้านะว่าการสร้าง Manor ของผมจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยหรือเปล่า แล้วก็จะได้ไปบุกโจมตีรังโจรที่มันขโมยทรัพยากรของเราไปหรือเปล่านะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับ part นี้ไปก่อนครับผม บ๊ายบาย
Side the snow.
รถใครมาอยู่นี้วะ <laughs>